สวัสดีครับ ผมไรวินครับ นี่คือ Channel A Piece of Chef นะครับ ในคลิปนี้ครับ ผมจะพาเพื่อนๆมารีวิว Alpha Nugget เป็น nugget ที่ทำมาจาก plant based เพราะฉะนั้นนะครับ คนที่ทานวีแกนทานมังสวิรัติหรือว่าทานเจเนี่ย สามารถทานได้นะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันครับว่าเป็นยังไง เรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ต้องบอกว่าแบรนด์ Alpha Nugget นะครับ เป็นเจ้าของเดียวกับแบรนด์ Alpha Food นะครับ แล้วก็ผลิตออกมาในรูปแบบของเป็น freezer นะครับ หรือเป็นแช่แข็ง เป็น nugget plant-based แล้วก็มีเคลมตรงนี้ว่า protein pack นะครับ ก็คือเหมาะกับคนที่ทานพวกเล่นกล้ามด้วยนะครับ แล้วก็ non GMO นะครับ ใครที่กังวลเรื่อง GMO หรือว่าการตัดแต่งพันธุกรรมครับ ก็ตัวนี้ถือว่าผ่านนะครับเขาเขียนไว้ข้างๆนี้เลย Crispy Batter นะครับ ก็คือเป็นมีความกรอบนะครับของแป้ง เดี๋ยวเรามาดูกัน ในตัวด้านหลังนะครับ ก็จะมีเรื่องของ nutrition fact นะครับ โภชนาการต่อที่นะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเขียนว่า meat free นะครับ dairy free non GMO BPA free ด้วยนะ ก็คือเรื่องของพลาสติกนะครับ ที่จะปล่อยพวกสารต่างๆนะครับ จากพลาสติกนะครับ BPA free แล้วก็จะมี palm oil free นะครับ ใครที่แพ้เรื่องกังวลเรื่องน้ำมันปาล์มนะครับ ก็ตรงนี้เขาเขียนว่าปลอดภัยนะครับ วิธีการทาน nugget ตัวนี้นะครับเขาแนะนำมาว่าให้ใช้เตาอบแล้วก็ไมโครเวฟก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ด้วยกันทั้งหมด 2 วิธีนะครับ ก็คือเราจะทอดนะครับแบบปกติเลยเป็น deep fry นะครับ วิธีที่2ครับผมจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ก็คือมีลักษณะวิธีการเดียวกับคล้ายกับเตาอบเหมือนข้างซองที่เขาบอกไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้ อันนี้เป็นแบบซิปล็อกด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำแพ็กเกจออกมาได้ดีเลยนะ กินไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ในซองนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เอามาใส่ ข้างซองเขาเขียนว่าเข้าเตาอบนะครับ อยู่ที่ 425 ฟาเรนไฮต์ก็ประมาณ 220 เซลเซียสนะครับ ประมาณ 13-15 นาทีนะครับ เป็นวิธีการอบนะครับ แต่ใช้หม้อทอดลมร้อน ผมจะใช้อุณหภูมิที่ 200 นะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาที เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ใช้เวลา 12 นาที ทอดเลย โอเคครับ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะครับ อันนี้ผมใช้วิธีการทอดนะครับ ในข้างซองเนี่ยไม่ได้บอกไว้ว่าให้เราทอดนะ แต่ผมคิดว่า nugget มันควรจะทอดนะครับ จะได้รู้ว่า เหมือนจริงไหม สูตรปกติเนี่ยเขาจะใช้ทอดนะครับ นี่นะครับหน้าตาของ nugget ที่เราเอามาทอดยี่ห้อ Alpha Nugget เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้มา2แบบแล้วนะครับ แบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบทอดนะครับ ก็จะมี อันนี้ผมทอดแบบสีออกจะน้ำตาลเข้มหน่อยนะครับ แต่อันนี้วิธีแบบ ใช้หม้อทอดลมร้อนนะครับ ก็จะสีอ่อนกว่านะครับ แล้วก็มีความกรอบเหมือนกันนะครับ ทั้งคู่เลย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอลองอีกอันนึงก่อนดีกว่าที่เป็นอบด้วยหม้อทอดลมร้อนนะครับ อยากให้เพื่อนๆดูว่าเห็นไหมมีรอยริ้วของเนื้อไก่เลยนะครับ เหมือนเนื้อไก่มากเหมือนอกไก่เลยประมาณนี้นะครับ ก็มีความจุยซี่ด้วยนะครับ ข้างในเนี่ยมีความฉ่ำเล็กน้อยนะครับ ตัวรสชาติของ nugget ยี่ห้อ Alpha Nugget เนี่ยนะครับ เนื้อสัมผัสเหมือนไก่มากๆเลย คะแนนเต็ม 10 เนี่ย ถ้าเทียบให้เหมือนเนื้อไก่นะครับ ผมให้ 9 คะแนนเลยนะฮะ มันมีความเนื้อเหมือนเนื้อน่องไก่เลยนะครับ แล้วก็มีความแบบมีเด้งๆนิดๆด้วยนะครับ ตรงกลางเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเจ๋งดีนะครับ ที่มีกลิ่นถั่วนิดหน่อยนะครับ ก็ถ้า ความแรงของกลิ่นถั่วนะครับจาก 1 ถึง 10 เนี่ยผมให้ประมาณอยู่ที่ 6 นะครับ คือกินขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นถั่วเนี่ยเตะขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็มันให้เนื้อสัมผัสที่เราได้เคี้ยวนะครับ แล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยใกล้เคียงกับเนื้อน่องไก่เลยนะครับ แล้วก็มีรสชาติออกเค็มๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีความกรอบของตัวเบสครัมนะครับที่เขาเคลือบไว้ด้านบนเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ คะแนนความอร่อยเนี่ยผมให้ถ้าโดยรวมนะครับ ความอร่อยเดี๋ยวผมให้ 8 เต็ม 10 เลยนะ กรอบเนื้อสัมผัสเหมือนเนื้อไก่นะครับ ก็ใกล้เคียงกับ nugget ที่ทำจากเนื้อไก่เลยนะครับ แล้วก็มีอาจจะมีกลิ่นถั่วบ้างนะครับที่เตะขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็รสชาติเนี่ยก็จะมีความเค็มเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวขอดูส่วนผสมหน่อยว่ามีอะไรบ้าง soy protein concentrate นะครับจากถั่วเหลืองเข้มข้นนะครับ แป้งสาลี แป้งข้าวโพดนะครับ เป็นส่วนผสมที่จำเป็นในการทำพวก plant-based นะครับ ก็มีความอร่อยที่สามารถทดแทน nugget ที่ทำจากไก่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ทาน plant-based ทานวีแกนนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ที่บรรจุภัณฑ์ออกมาแบบนี้ ก็ใครที่ไม่อยากทานเนื้อสัตว์ แล้วก็กำลังทานวีแกนหรือว่าทานมังสวิรัติทานเจเนี่ยก็สามารถทานตัวนี้ที่เป็น nugget ตัวนี้นะครับ ทดแทน chicken หรือแทน nugget ที่ทำจากไก่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเหมาะกับคนที่อยากจะหาอะไรทานกินเล่นนะครับ แก้เบื่อกับการกินอาหารที่เป็น plant-based นะครับ อยากกินอาหารที่มีเนื้อสัมผัสใกล้เคียงกับสัตว์บ้าง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีเลย อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ทานอาหารกลุ่มสุขภาพเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เขาก็จะมีพวกสารที่ทำเป็นสารมาตรฐานนะครับที่ plant-based เนี่ยเขาจะใช้กันนะครับก็คือเป็นกลุ่มของอาจจะมีการพวกสารข้นเหนียวสารข้นหนืดสารที่ทำให้จับตัวกันบ้างนะครับเพราะว่าพืชโดยธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีการยึดตัวมีการเกาะตัวเนี่ยได้ดีเท่ากับเนื้อสัตว์นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะมีการเลียนแบบผ่านการใช้สารพวกนี้นะครับยังไงก็พยายามควบคุมปริมาณนิดนึงนะครับคือกินให้พอเหมาะกับร่างกายของเรานะครับห่อนี้นะครับมีทั้งหมดที่ผมนับได้เนี่ยมีอยู่14ชิ้นแล้วก็มีซิปล็อกด้วยสำหรับใครที่ทานไม่หมด ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับจบเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว The Alpha Nugget Nugget ที่ทำจาก Plant Based สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงหรือได้ลองทานแล้วพิมพ์คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันนิดนึงนะครับแล้วก็ส่วนใครที่อยากจะให้ผมรีวิวผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับตัวไหนน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับในรูปแบบของผมนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ